เริ่มต้นวันด้วยตอนบ่ายกันเลยวันนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นสาวโสดหน่อยไปไหนมาไหนก็คนเดียว ของในตู้ก็เริ่มหมด เลยต้องมาหาอะไรใส่ตู้เย็นหน่อย อุตส่าห์ออกมาเร็ว คิดว่าจะเจอของลดราคา สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยแง่ ด้วยที่เราเป็นสาวแกร่ง เลยบึ่งมอเตอร์ไซค์มาคนเดียวไปเลยจ้า สุดท้ายก็ต้องกลับมาพึ่งข้าวแกงถุงที่บ้านอยู่ดี และแน่นอนจะขาดเซเว่นไปไม่ได้ เราเลยแวะหาอะไรเย็นๆซ่าๆกระแทกใจหน่อย สุดท้ายก็ได้มาอย่างที่เห็น อ้อก่อนกลับไม่ลืมที่จะซื้อขนมหวานไปให้พ่อกับแม่ด้วย เรียบร้อยเตรียมตัวกลับบ้านกันจ้ะ และนี่ก็คือทางกลับบ้านของเรา เป็นไงสดชื่นสุดๆไปเลยไหม ช่วงนี้ฝนที่บ้านเริ่มตกแล้วมองไปทางไหนก็จะเขียวขจีอย่างที่เห็นเลย พอกลับถึงบ้านกำลังชั่งใจจะรดน้ำกุหลาบดีไหม พอเงยดูท้องฟ้าเท่านั้นแหละโอเคจ้ะ ไม่รอเทวดาแล้วรดเองก็ได้ ไม่รู้กุหลาบบ้านอื่นเป็นเหมือนกันไหม แต่ช่วงนี้น้องๆสีสันสดใสกันมาก แต่เชื่อไหมเราไม่รู้ชื่อพันธุ์น้องๆเลย เพราะส่วนใหญ่เป็นกุหลาบถุงขาวซื้อตามตลาดแถวบ้าน และนี่ก็เป็นสวนผักเล็กๆ มีทั้งเคลมะเขือเทศ และกระเจี๊ยบ และแปลงดอกเทียนอีกกระจึ๋งหนึ่ง เวลาช่วงเย็นของเราก็จะหมดไปกับการรดน้ำผัก เดินชมสวน ใส่ปุ๋ย พ่นฮอร์โมน เงยหน้ามองฟ้าอีกทีก็ได้เวลาเข้าครัวแล้ว วันนี้ไปได้โคขุนลดราคามา เราเลยจัดการย่างง่ายๆ ใส่เนยโรยเกลือตามด้วยพริกไทยอยากจะบอกว่าอร่อยมาก หลังกินข้าวเสร็จนั่งย่อยสักพักหนึ่งก็ได้เวลาอาบน้ำ และแน่นอนก็ได้เวลาประโคมผิว หลังจากไปผ่านอากาศร้อนมันมาทั้งวัน ส่วนครีมที่ใช้ก็อย่างที่เห็นเลย เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรบ้าง เพราะเราก็โดนคนใน TikTok ตกเหมือนกัน ใช้ไปใช้มาเอ้ามันก็ดีเฉย ปกติเราเป็นคนที่หน้าไวต่อแสงมาก หลังจากใช้ครีมเซรั่มเซตนี้แล้ว รู้สึกว่าหน้าเราไม่ค่อยไวต่อแสงเหมือนเมื่อก่อน อิ่มน้ำนุ่มฟูสุดๆ แต่หน้าร้อนหลังจากลงครีมก็แอบหน้ามันเหมือนกันนะ ต้องรอให้มันเซตตัวระดับหนึ่งถึงจะลงครีมและเซรั่มลำดับต่อไปได้ ส่วนเซรั่มอันสุดท้ายที่ใส่ ถ้าจำไม่ผิดคือเรตินอลยี่ห้ออะไรสักอย่าง โดนคนใน TikTok ตกอีกเช่นเคย โดยหลักๆแล้วเราก็จะลงครีมประมาณนี้ในทุกคืนก่อนนอน รู้ตัวอีกทีผิวหน้าก็ฉ่ำวาวใสเหมือนกระจกอย่างที่เห็นแล้ว กล้าพูดเลยว่าตอนนี้เป็นผิวหน้าที่ดีที่สุดในชีวิตเลย เอาละลำดับสุดท้ายก่อนนอนคือการเคลียร์งาน ซึ่งเราทำงานเป็นนักเขียนส่วนใหญ่ก็จะทำงานอยู่ที่บ้านและในห้องเป็นหลัก ซึ่งมันเหมาะกับคนเป็น introvert อย่างเรามาก เราไม่ชอบสังคมวุ่นวาย ไม่ชอบสุงสิงกับคนเยอะ แถมเรายังเก่งเรื่องการมโน คงไม่มีงานไหนเหมาะสมกับเราเท่างานนี้แล้วแหละ ซึ่งเราทำอาชีพนักเขียนมาได้ 4-5 ปีแล้ว รายได้ก็เสถียรบ้างไม่เสถียรบ้างก็ตามโอกาสจังหวะชีวิต งั้นเราขอไปทำงานก่อนนะ บ๊ายบาย